ข้อ 32 นะครับ ข้อ 32เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับออกแรงกดคาน1,000นะฮะจงหาว่าเหล็กกล้าที่มีพื้นที่ตัด1ตารางเซนจะหดตัวเท่าไหร่แล้วก็มีลูกสูบ A เล็ก A ใหญ่ครับกำหนดค่ายังโมดูลัส โอ้ข้อนี้ก็ มีการเชื่อมโยงหลายอย่างอยู่นะเขาออกแรงกดที่ลูกสูบใช่ไหม มีเรื่องคานละ1นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีกระบอกสูบนะฮะก็คือเป็นเรื่องของเครื่องอัดไฮดรอลิกปาสคาล นะครับเครื่องอัดไฮดรอลิก แล้วก็ สุดท้ายครับผมเครื่องอัดไฮดรอลิกนี้ดันไปต่อกับ เจ้าตัวเหล็กกล้าทำให้เกิดหดเท่าไหร่ให้ค่ายังโมดูลัสมาก็คือเรื่องของความแข็งนะฮะ โอเคมาทวนสูตรกันนิดนึงคานนี่คือโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามเนาะอันนี้น่าจะทราบเครื่องอัดไฮดรอลิกมีสูตรว่าอะไร คานนี่คือ M ทวนเท่ากับ M ตามใช่ไหมเครื่องอัดไฮดรอลิกก็ F1 ต่อ A เท่ากับ F2 ต่อ A ใหญ่อย่างเงี้ยออกแรงทำด้านเล็กจะทำให้เกิดแรงด้านใหญ่นะครับแล้วก็ยังโมดูลัสนี่ก็จะเป็น ซิกมาส่วนเอปซิลอนใช่ไหมฮะความเค้นส่วนความเครียด นะครับผม ยังโมดูลัสก็คือความเค้นส่วนความเครียด ความเค้นสูตรว่า F ต่อ A ความเครียดเดลต้า L ส่วน L 0เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นี้ M ทวนเท่ากับ M ตามก็ทำให้เกิดแรงเอาแรงมาใส่เครื่องอัดไฮดรอลิกแล้วก็เอาแรงจากเครื่องอัดไฮดรอลิกไปใส่ในยังโมดูลัสนะครับโอเคมาเริ่ม step ที่1ครับ ไอ้ตรงนี้ฮะ ให้ จุดหมุนคือตรงนี้นี่มันเป็นจุดหมุนตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะก็ถ้าสมมุติเรามีกระบอกสูบแล้วเรามีตัวยึด คาน นี่ใช่ไหมเรามีตัวยึดอยู่ที่ขอบ ตรงนี้แล้วเราก็กดลูกสูบ ใช่ไหมฮะเพราะทางขวาสุดเนี่ยมันตรงเนี้ย ตรงซ้ายสุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดหมุน ถ้าเราออกแรงกด F ตรงนี้นะฮะ ออกแรงกดคานมันก็จะไปกดลูกสูบตรงนี้ด้วย นะคานกดลูกสูบลูกสูบจะ react กลับ มาเกิดที่คานตรงนี้ เข้าใจไหม คานไปกดลูกสูบลูกสูบก็จะ react กลับมาเกิดที่คานเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแค่คานจริงๆเนี่ย ตรงนี้ฮะมันจะมีแรง 1,000 ตรงนี้ครับผม F เป็น 1,000 แล้วก็ตัวนี้จะมีแรงที่คาน react กลับมาให้เป็น F เล็กแล้วกันเนาะแล้วก็คือ F1 ตัวเนี้ย F เล็กก่อนแล้วกันตัวนี้คือจุดหมุน นะครับ อ่ะโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามสิใครทวนอ่ะ เจ้านี่ F คือตามเนาะ ก็เป็น 1,000 คูณระยะระยะคือเท่าไหร่ ก็วัดจากจุดหมุนมาอันนี้ 10 อันนี้เป็นแขนตั้งฉากเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมนี่มันตั้งฉากกันเพราะฉะนั้น F ก็คูณ 10 เลยตั้งฉากเรียบร้อยไม่ต้องไปคิดมุมนะครับเพราะว่าเขาให้แบบตั้งฉากมาเรียบร้อยแขนคิดโมเมนต์ต้องตั้งฉาก ต่อไปฝั่งนี้ก็จะมี F เล็ก คูณกับ 1 เมตรเพราะฉะนั้น F เล็กจะมีค่าเป็น 10,000 ก็คือ 10กำลัง4เราออกแรงกดก็ระยะห่างมัน 10 มันแรงมันก็ออกได้ 10 เท่า นะครับพอเป็น 10 เท่าปุ๊บอ่ะ คาน ถูกกระทำ10คานก็กดอันนี้ 10 10 เท่า <laughs> ก็คือหมายถึง10กำลัง4เนาะมันก็คือเกิด F1 ตรงนี้ครับ10กำลัง4พี่น็อตอยากทราบว่ามันจะไปดันตรงนี้ที่เป็น F2 เท่าไหร่ อะไรไหม แล้วก็ area ฝั่งนี้ครับอันนี้เข้าสู่โหมด เฟสของเครื่องอัดไฮดรอลิก area ฝั่งนี้เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับมีพื้นที่หน้าตัด ลูกสูบ A เล็ก1ตารางเซน ลูกสูบ A ใหญ่เป็น10ตารางเซน นะฮะ ก็แทนค่าเลย เข้าสู่โหมดของเครื่องอัดไฮดรอลิกก็จะเป็น คิดตรงไหนดีนะเอาตรง นี้แล้วกันเนาะ เครื่องอัดไฮดรอลิกสีชมพูเครื่องอัดไฮดรอลิก ก็จะมี F1 ต่อ A เล็กขอสลับด้านเนาะแล้วก็จะมี F2 ต่อ A ใหญ่ F1 ก็คือตรงนี้ครับ10กำลัง4 A เล็กคือ1ตารางเซนพี่น็อตไม่เปลี่ยนเป็นตารางเมตรนะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ฝั่งนี้มันก็เป็นตารางเมตรด้วยอันนี้คือ10แล้วก็ F2 อยากทราบ มันเราก็จะได้ว่าย้าย10ขึ้นไปคูณ F2 มีค่าเป็น10กำลัง5 F2 ก็คือแรงที่ไปเกิดที่เหล็กกล้า10กำลัง5นิวตัน โอเคนะก็ทำให้เหล็กมันหดคือฝากระบอกมันไปต่อกับเหล็กเหล็กมันก็จะหดลงก็มาเข้าสู่โหมดของ Young Modulus phase ของ Young Modulus phase สุดท้าย นะครับผม มาดู phase ของ Young Modulus บ้างเขาถามว่ามันจะหดเท่าไหร่หา delta L ใช่ไหมพี่นัทขอย้ายข้าง delta L เท่ากับ FL ส่วน YA นะนี่นะเอานี่นะมาย้ายข้างนะ delta L ก็เท่ากับ FL ส่วน YA delta L ติดไว้อยากทราบ F ในที่นี้ใช้ F ไหนก็คือ F ที่เกิดที่เหล็กกล้าเข้าใจไหมก็เป็น10กำลัง5นะครับผม10กำลัง5 L 0ความยาวเริ่มต้นเหล็กกล้ามีความยาวเริ่มต้น50เซนแต่ต้องทำเป็นเมตรก็ได้ 0.5 เมตร Young modulus ก็สั่งมาแล้ว2คูณ10กำลัง11 A area area นี้ area ใครอะตอนนี้เราคิดเหล็กกล้าเราคิด ความยาวของเหล็กกล้าก็ต้องคิด area เหล็กกล้าเหล็กกล้ามีพื้นที่ตัดเท่าไหร่1ตารางเซนตรงนี้ต้องทำเป็นตารางเมตรนะครับ เซนติลบ2แต่ตารางเซนคือเซนติเมตรกำลัง2ก็เป็นลบ4ทำไมต้องทำเป็นตารางเมตรเพราะว่ามันไม่มีหน่วยเซนให้ตัดอันนี้ก็ต้องเมตรนี่ก็ต้องเมตรนะครับผม จะบอกว่าใช้เซนใช้เซนไม่ได้นะอันนี้มันเป็นเซนอันนี้มันเป็นเซนติเมตรกำลังสองมันตัดกันไม่หมด เข้าใจไหมเรื่องหน่วยต้องระวังนะ ทีนี้ก็คิดเลขครับผม1คูณ2ได้2 0.5มันคือ1ส่วน2เนาะก็เป็น1ส่วน4เข้าใจไหมฮะ 0.5 คือ1ส่วน2ข้างล่างก็มี2เป็น1ส่วน4 11ลบ4เหลือ7 7ตบขึ้นมาข้างบนกลายเป็น ลบ7 10กำลัง5คูณ10กำลังลบ7ก็เหลือ10กำลังลบ2 เพราะฉะนั้นเดลต้า L จะมีค่าเป็น 0.4 ก็คือ1ส่วน4คือ 0.25 คูณ 10กำลังลบ2เมตร หรือใครจะตอบเป็น 2.5 คูณ 10กำลังลบ3เมตรก็ได้ ถอยหลัง1ตัวนะครับ คูณ 10กำลังลบ3เมตร นี่คือคำตอบ เรียบร้อย โอเค